ดูดวงชาวราศีเมษสมบัติในอดีตชาติขุดมาใช้ก่อนนะครับผมอำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง สมบัติในอดีตชาติฝังไว้นมนาน การที่ท่านจะได้เจอสิ่งเหล่านั้นแน่นอนครับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะมันเกิดการชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านอาจจะต้องระแวดระวังค่อยๆเป็นค่อยๆไปในดวงชะตา สมบัติในอดีตชาติก็เหมือนกับของเก่าตามติดเข้ามานั่นเอง ท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชค ได้เจอเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวลึกลับเรื่องราวต่างๆอาถรรพ์เข้ามานะผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาตกตำแหน่ง การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงกุบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับโชคชะตา การทำธุรกิจการงานการเงินจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับผมโชคลาภวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์ท่านจะมีโอกาสทองโอกาสที่จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาไม่หยุดหย่อนเพราะว่านะครับผมอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพามาให้ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองโอกาสที่จะได้ขุดขึ้นมาสมบัติอันของเก่าในอดีตชาติมันมาของมันเองนะครับผมให้ท่านรีบแล้วกันนะครับผมรีบเร่งนะครับผมกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น อย่างเช่นโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะครับหนี้สินเก่านะครับที่แบกเอาไว้นะครับผมรายได้ช่วงชะตาจะสูงเป็นพิเศษรีบปลดหนี้ปลดสินในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างตกตำแหน่งที่ดีไฮเปอร์เพนเข้ามานะครับผมสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวปีศาจหมู่มารนะครับได้มาลายหายไปสิ้นนะครับได้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงให้ท่านเจริญรุ่งเรืองได้ไล่ลำสังสรรค์เล่นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลที่ทำให้ท่านรู้สึกรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองเข้ามานะครับผมครอบครัวตกตำแหน่งครอบครัวนะครับโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งครอบครัวจะทำอะไรก็ต้องจ่ายให้กับครอบครัวทำอะไรก็นะครับเป็นเงินเป็นทองไปหมดจ่ายให้กับครอบครัวค่าเทอมค่าบ้านค่ารถค่าทุกสิ่งทุกอย่างมอบให้กับครอบครัวโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งมาปัญหาต่างๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนะครับนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานะครับผมเทพเทวดาฟ้าดินเดอะสตาร์ตกตำแหน่งบริวารนะบริวารจะเข้ามาช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเพราะฉะนั้นบริวารของท่านอย่างเช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาญาติมิตรสนิททั้งหลายลูกหลานเหลนบริวารได้นานเพื่อนฝูงก็ได้ นะครับผมโชคชะตาของท่านได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าภูเขาขวางกั้นมุ่งตรงไปข้างหน้าให้เดินอ้อมเอานะครับหลบหลีกแก้ไขปรับปรุงนะครับแต่โชคชะตาบ่งบอกได้เลยว่าดวงชะตาในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จโดยง่าย นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงแปรพลิกพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาและก้าวกระโดดเปลี่ยนแปลง ครับผมจะว่าแปลว่าอะไรจะมีฐานะดีขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงพัฒนานะครับผมเกิดความมั่นคง ครับผมธุรกิจการงานการเงินตกตำแหน่ง The Lover นะครับผมจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายแน่นอนจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นหญิงได้เปรียบนิดนึงความอ่อนโยนจะทำให้ท่านได้มีโชคลาภถ้าท่านเป็นชายท่านก็พยายามเป็นผู้คนที่สุภาพมากๆที่สุด นะครับจะได้มีโชคลาภกับเขาการมองการไกลถึงอนาคตพลิกแพงแปรเปลี่ยนไปถึงต่างแดนต่างถิ่นไกลถึงต่างแดน ครับผมท่านจะได้มีโอกาสนะครับมีแนวคิดที่ออกเดินทาง ไปท่องเที่ยวก็ได้นะครับไปทำกิจกรรมต่างๆก็ได้ต่างแดนต่างถิ่นแล้วกลับมาจะร่ำรวย นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาผสมเร็จตกตำแหน่งเทมเรนแปลว่าอะไรคล่องตัวเป็นอย่างมาก นะครับจะเกิดความคล่องตัวจะเกิดความแช่มชื่นราบรื่นคล่องตัว นะครับสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะทำอะไรพลิกเปลี่ยนแปรผันและได้มองการไกลเผื่ออนาคตเอาไว้ นะครับท่านต้องเผื่อไว้นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ดวงชะตาของท่านเปิดแล้วรับทรัพย์โดยโชคปัญหาต่างๆฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงครับผมโชคชะตามีการแตกแยกพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับผมความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตาเอมเมอรัลตกตำแหน่งความร้อนแรงนะครับผมในโชคชะตาแห่งอนาคตในตัวท่านเพราะว่าอนาคตของท่านท่านจะเกิดความฮึกเหิมมีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะทำอะไรก็สำเร็จเจริญรุ่งเรืองทันทีทันใดรวยรวยรวย นะครับผมการที่ท่านได้รับส่งมอบอำนาจนะครับได้รับถ้วยทองได้รับจังหวะดีๆได้รับชาลอตเกิดขึ้นนะแปลว่าท่านมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับได้รับโอกาสทองแล้วดีแล้วอย่าหันหลังกลับมานะครับบางคนเขาเรียกว่ารีบขายกิจการ นะครับเรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่นะครับผมอย่าไปรีบขายบอกได้กำไรแล้วขายทิ้งนะครับผมมันเป็นโอกาสทองที่ท่านจะได้ก้าวไปไกลกว่านี้ นะครับผมจังหวะดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านท่านจับจังหวะถูกแล้ว เอาผมดาบสองใบเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นเลือกได้อย่างเดียว เลือกได้คนเดียวจะขยายสองอย่างมันทำไม่ได้เต็มที่เต็มเหนียวนะครับหรือเลือกแฟนสองคนมันไม่ได้นะครับท่านจะทำกิจกรรมมันไม่เต็มเหนียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเลือกแค่คนเดียวนะครับจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้เจอกับเพื่อนเก่าที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชู หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันถ้าเจอ partner ที่ดีจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเพราะฉะนั้นนะครับอย่าปิดกั้นอย่าน้ำเต็มแก้วอย่าดูถูกคนอื่นนะครับปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ข้าพเจ้าเก่งที่สุด ข้าพเจ้าหล่อที่สุดอย่าเพิ่งปิดกั้นเราเปิดชะตาตัวเองก่อนครับเปิดชะตาตัวเองก่อนเราจะได้รับทรัพย์รวยโชคโอกาสที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาช่วงชะตามี ครับรวย นะครับแต่ทำไมถึงไม่รวยครับทำไมถึงยังปิดกั้นอยู่ไงท่านก็เพียงแค่ก้าวออกมาจาก safe zone ของท่าน หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลก็คือคนที่อายุน้อยกว่านะครับนำข่าวสารมาหรือว่าเป็นคนที่ไม่ถือตัวไม่ถือตัวไม่ถือตนนะครับนำข่าวสารมานะครับไม่ใช่แบบเป็นคนในลักษณะยิ่งใหญ่สูงส่งอย่างนั้นไม่ใช่นกน้อยเพราะฉะนั้นท่านต้องสังเกตด้วยตัวท่านเองนะครับ นะครับผมปัญหาต่างๆเกิดการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายบังเกิดขึ้นในโชคชะตาแถมยังถือดาบตั้งขึ้นมาเล่ห์เหลี่ยมกับเราและยังถือดาบตั้งขึ้นก็แปลว่าคบไม่ได้ นะครับผมจะมาทำท่าทำทางใหญ่โตไม่ได้คนแบบนี้อย่าคบ แล้ว The Sun บังเกิดปักธงเตรียมตัวรถใหม่ป้ายแดงซื้อบ้านซื้อรถนะครับผมนะภรรยาก็ได้สามีก็ได้แต่งงานแล้วเกิดความแช่มชื่น นะครับผมอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งที่ดีสำหรับตกตำแหน่งตัวท่านท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาเศรษฐีเงินล้าน นะผมจิตใจที่อ่อนโยนนะผมสังเกตในช่วงชะตาตกตำแหน่งจิตใจที่อ่อนโยนหมดเลยเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบว่าจิตใจอ่อนโยนในช่วงใดนะผมช่วงนั้นแหละจะนำพาซึ่งความประสมเร็จรับทรัพย์โดยโชค ครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ